ผีถอดรหัสอมนุษย์ในพระไตรปิฎกตอนที่ 2 เหตุแห่งความเป็นผี บัญชีหนี้กรรมที่ต้องชดใช้ เจริญพร สาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวก่อนเราได้ทราบแล้วว่า ผีที่เราหมายถึงกันนั้น ส่วนใหญ่ก็คือเหล่าเปรตผู้ห่างไกลจากความสุขนั่นเอง บัดนี้ เราจะมาเปิดดูบัญชีหนี้กรรมของท่านเหล่านี้กันบ้าง ว่าในชาติที่เป็นมนุษย์นั้น ท่านได้ก่อหนี้อะไรไว้ จึงทำให้เมื่อตายไปแล้ว ต้องกลายเป็นยาจกผู้มีบาตรแตก ต้องชดใช้กรรมด้วยความหิวโหยอันยาวนาน หัวใจของกรรมที่นำไปสู่เปรตภูมินั้น มีรากเหง้ามาจากอกุศลเหตุตัวหนึ่ง ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นคือ โลภะ คือความอยากได้ใคร่มี และมัจฉริยะ คือความตระหนี่ถี่เหนียวและความหวงแหน อุปมา เหมือนการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ บุญและความสุขนั้น เปรียบเสมือนสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต การให้ทานคือการเปิดประตูระบายน้ำให้ไหลไปสู่ผู้อื่น ยิ่งเราเปิดประตูให้มากเท่าไหร่ สายน้ำใหม่ก็จะยิ่งไหลเข้ามาเติมเต็มอ่างเก็บน้ำของเรามากขึ้นเท่านั้น แต่ผู้ที่จะไปเกิดเป็นเปรตนั้น คือผู้ที่ใช้ทั้งชีวิตไปกับการสร้างเขื่อนที่แข็งแกร่ง คือการกักตุนทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แต่เพื่อตนเอง และปิดประตูทุกบาน ไม่ยอมให้ความช่วยเหลือใดๆไหลออกไปสู่ผู้อื่นเลย เมื่อเขาตายไป เขื่อนคือจิตที่เต็มไปด้วยความตระหนี่นี้ ก็จะติดตามเขาไปด้วย มันจะไปขวางกั้น ไม่ให้สายน้ำแห่งบุญจากที่ไหนๆ สามารถไหลเข้าไปถึงตัวเขาได้ เขาจึงต้องทนทุกข์อยู่กับความแห้งแล้งที่ตนเองได้สร้างขึ้น เรามาดูอิฐแต่ละก้อนที่ใช้สร้างเขื่อนแห่งความตระหนี่นี้กันนะโยม 1. การลักทรัพย์และคดโกง นี่คืออิฐก้อนใหญ่ที่สุด การเอาทรัพย์สินที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้มาเป็นของตน ไม่ว่าจะด้วยวิธีการขโมย ฉ้อโกง ปล้นจี้ หรือการคอร์รัปชัน เป็นการสร้างหนี้กรรมโดยตรง ที่ต้องชดใช้ด้วยการไม่มีและการถูกพราก 2. การเบียดบังของสงฆ์และของศาสนา นี่คืออิฐที่มีความร้อนแรงเป็นพิเศษ เพราะทรัพย์สินของสงฆ์นั้นเป็นของส่วนรวมที่มาจากศรัทธาของมหาชน ผู้ที่เบียดบังทรัพย์เหล่านี้ไป จึงเปรียบเสมือนการเป็นหนี้กับคนจำนวนมหาศาล ดอกเบี้ยของหนี้กรรมนี้จึงสูงและให้ผลที่รุนแรงอย่างยิ่ง 3. การตระหนี่ในทรัพย์ของตน คือการเป็นเศรษฐีขี้หวง มีทรัพย์สินมากมาย แต่ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยช่วยเหลือญาติมิตร ไม่เคยบำรุงพระศาสนา แม้แต่กับตนเองก็ยังไม่กล้าใช้จ่ายเพราะความเสียดาย จิตที่คุ้นชินอยู่กับความหวงและกลัวหมดนี้ คือเชื้อโดยตรงที่จะนำไปสู่ความอดอยาก 4. การทำลายอาหารและกีดกันทางทำมาหากิน เช่น พ่อค้าแม่ค้าที่ทำลายอาหารดีๆ ของคู่แข่ง การปล่อยข่าวลือให้ร้านอื่นเสียหาย หรือการกักตุนสินค้าเพื่อหวังกำไรเกินควร การกระทำที่เป็นการตัดทางแห่งโภคทรัพย์ของผู้อื่น ย่อมให้ตนเองต้องถูกตัดทางจากโภคทรัพย์เช่นกัน 5. การแสดงความริษยาเมื่อเห็นผู้อื่นให้ทาน นี่เป็นกรรมทางใจที่ละเอียดอ่อนแต่รุนแรง เมื่อเห็นคนอื่นทำบุญทำทาน แทนที่จะอนุโมทนา กลับรู้สึกขัดใจหรือดูแคลน จิตที่ไม่เคยยินดีในบุญของผู้อื่นนั้น ย่อมเป็นการปิดกั้นตนเองออกจากกระแสแห่งบุญนั้นโดยสิ้นเชิง ดังนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย บัญชีหนี้กรรมเหล่านี้ล้วนมีโลภะเป็นศูนย์กลาง คือคิดแต่จะเอาเข้า แต่ไม่เคยคิดที่จะให้ออก วิบากกรรมจึงสนองกลับอย่างตรงไปตรงมา และยุติธรรมที่สุดคือทำให้ไปเกิดในภพภูมิที่ไม่เคยได้รับอะไรเลยเช่นกัน ต้องทนทุกข์จากความอยากที่เผาผลาญใจตนเอง ดุจดังยาจกผู้ไม่มีวันได้ลิ้มรสของความอิ่ม เมื่อเราได้เห็นเหตุแห่งความเป็นผีอย่างชัดเจนเช่นนี้แล้ว ในคราวต่อไป ซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เราจะมาดูกันว่า แล้วเราจะช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะป้องกันตนเองไม่ให้ต้องเดินทางไปสู่แดนสนธยาแห่งความหิวโหยนั้นได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร